ฝนที่ตกลงมาในระยะนี้ช่วยเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆในพื้นที่ภาคอีสานให้มีปริมาณเพิ่มขึ้นได้บ้างแม้ไม่มากนัก อย่างที่เขื่อนอุบลรัตน์ล่าสุดปริมาณน้ำอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบแปดจุดแปดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น สามสิบห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ปริมาณน้ำที่สามารถใช้งานได้ สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองสอง ล้านลูกบาศก์เมตร เมื่อวานมีน้ำไหลเข้าเขื่อน หนึ่งจุดแปดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม และจังหวัดตามเส้นทางน้ำพองไหลผ่าน ได้ใช้การผลิตน้ำประปา น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อเกษตรกรรมต่างๆ วันละ แปดแสน ลูกบาศก์เมตร เขื่อนอุบลรัตน์ยังสามารถรับน้ำได้อีก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองจุดสี่หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมา มีน้ำไหลเข้าอ่างสะสมจำนวน สามร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านลูกบาศก์เมตร